สวัสดีครับ คลิปนี้จะทำการถ่ายน้ำมันเกียร์ออโต้ น้ำมันเกียร์สโล และก็น้ำมันเฟืองท้ายลูกหน้าลูกหลังกันนะครับ สำหรับรถที่จะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้ารถ โตโยต้า ไทเกอร์ นะครับ เป็นเครื่อง 3.0 เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ หรือเป็นเจ้า โตโยต้า ไฮลักซ์ สปอร์ต ครูเซอร์ นะครับ ครับ ก็เริ่มจากเฟืองท้ายด้านหลังกันก่อนเลยนะครับ ก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์ 24 นะครับ ขันน็อตทั้ง2ตัวนะครับ ทั้งรูเติมแล้วก็รูถ่ายนะครับ สภาพน้ำมันเฟืองท้ายก็ค่อนข้างดำเลยนะครับ สีถือว่าไม่ค่อยโอเคแล้วนะครับ เมื่อถ่ายออกมาแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาสักพักนะครับ รอให้น้ำมันเก่าไหลออกมาให้หมดนะครับ ให้ไหลออกมาได้เยอะที่สุดนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นเฟืองท้ายแบบ Limited Slip นะครับ นี่นะครับ เป็นถ่ายจากคู่มือรถนะครับ ก็วิธีเช็คเฟืองท้ายว่ารถของท่านเป็น Limited Slip หรือเปล่านะครับ ก็เมื่อล้อลอยทั้งสองข้างนะครับ ก็ลองหมุนดูนะครับว่าข้างใดข้างหนึ่ง ถ้าล้อหมุนไปในทิศทางเดียวกันทั้งสองล้อนะครับ แสดงว่าเป็นเฟืองท้ายแบบ Limited Slip นะครับ นี่นะครับ ตามในคลิปนะครับ หมุนถอยหลังก็ล้อจะหมุนไปทั้งคู่นะครับ นี่ก็น้ำมันที่สั่งจาก Lazada มานะครับ <coughs> เป็นวัยรุ่น Lazada นะครับ ตามคู่มือการใช้รถนะครับ ระบุว่าน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ด้านหน้าใช้ 1.86 ลิตรนะครับ ด้านหลังรุ่นที่เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อที่ใช้เครื่อง 1KD นะครับ ใช้ 2.7 ลิตรนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายแบบ Limited Slip นะครับ ทางศูนย์แนะนำว่าให้ใช้เกรด GL5 นะครับ ใช้ที่ความหนืดหรือเบอร์น้ำมันที่ 80W90 นะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ แกะกันเลยครับ ก็สั่งมาทั้งหมดนะครับ ที่เป็นน้ำมันเฟืองท้ายก็สั่งมาจำนวน 6 ลิตรนะครับ แล้วก็แกลลอนสีแดงนั่นก็คือน้ำมันเกียร์ออโต้นะครับ นี่ครับ ใช้เป็นของ Eneos นะครับ 80W90 นะครับ เป็นแบบ LSD เกียร์ออยล์นะครับ จุ 1 ลิตรนะครับ ต่อ 1 ขวด นี่นะครับ Limited Slip GL5 นะครับ ใช้ได้ทั้งระบบเกียร์นะครับ แล้วก็เฟืองท้ายที่มีระบบ Limited Slip นะครับ ส่วนแกลลอนนี้นะครับ ก็เป็นน้ำมันเกียร์ออโต้นะครับ เป็นสูตรสังเคราะห์แท้ 100% นะครับ จุ 4 ลิตรนะครับ นี่นะครับก็บอกว่าใช้กับรถยี่ห้อไหนได้บ้าง เป็นเกรดใดได้บ้างนะครับ ก็ โตโยต้า ไทเกอร์ ใช้เป็นเกรด TIV นะครับ หรือ Dexron 3 นะครับ ATF Multi นะครับ Eneos Japan ก็เริ่มเติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ เข้าไปในถังเติมเลยนะครับ ถ้ามีถังเติมแบบนี้เราจะเติมสะดวกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ น้ำมันเฟืองท้ายส่วนใหญ่จะเป็นปากขวดที่มันเรียวแหลมอยู่แล้วครับ ก็ช่วยให้เติมสะดวก ยิ่งขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็เมื่อน้ำมันเก่าไหลจนหมดแล้วนะครับ ก็ ขันน็อต รูถ่ายนะครับ แล้วก็ เติมได้เลยนะครับ ก็ตามคู่มือนะครับ บอกว่า 2.7 ลิตรนะครับ ก็ หรือว่าสังเกตง่ายๆนะครับ เติมให้พอล้น รูน็อตตัว เติมนะครับ นี่นะครับ ในคู่มือระบุอยู่เลยนะครับ 2.7 ลิตร รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Pre-Runner ตัว ยกสูงนะครับ ก็ใช้แค่ 2 ลิตรนะครับ ก็ช่างก็กดไปเรื่อยๆนะครับ ครับ เริ่มได้แล้วครับ ครับ ไหลออกมานิดนึงนะครับ ทางรูเติมนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ จริงๆควรเปลี่ยน แหวนด้วยนะครับ ทั้ง2ตัว ทั้งตัวเติมและตัวถ่ายนะครับ แต่รอบนี้ ไม่ได้ซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายลูกหน้ากันต่อนะครับ เฟืองท้ายลูกหน้านะครับ ต้องทำการถอด กาดกันเครื่องนะครับ ออกนะครับ ใช้ลูกบล็อกเบอร์ 12 นะครับ จะมีน็อตยึดทั้งหมด 4 จุดนะครับ เมื่อถอดออกมาแล้วนะครับ ก็จะเจอเฟืองท้ายลูกหน้านะครับ นี่ครับ เจอแล้วก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์ 24 เหมือนกันนะครับ ขันน็อตทั้ง รูถ่ายและรูเติมเหมือนกันกับเฟืองท้ายตัวลูกหลังนะครับ มาดูกันครับว่าน้ำมันจะสีประมาณไหนแล้วนะครับ <laughs> สีก็ไม่แพ้กับด้านหลังเลยครับ สีค่อนข้างดำนะครับ น่าจะไม่ได้เปลี่ยนมาเป็นเวลา พอสมควรแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาสักพักนะครับ รอให้น้ำมันไหลจนหมดนะครับ ครับ อันนี้ไหลออกหมดแล้วนะครับ ก็ ทำการขันน็อตรูถ่ายนะครับ ส่วนน็อตรูเติมนะครับ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ด้านหน้าใช้น้ำมันทั้งหมด 1.86 ลิตรนะครับ หรือตีคร่าวๆว่า 1.9 ลิตร หรือง่ายๆเลยก็เติมจน ล้นน็อต รูเติมนะครับ นี่นะครับฝั่งเติม โอเค น้ำมันล้นออกมาแล้วครับ เป็นที่เรียบร้อย ต่อมานะครับก็เป็นเกียร์สโลนะครับ หรือบางคนก็เรียกเกียร์ทรานเฟอร์ เกียร์ฝากนะครับ เรียกกันได้หลายแบบนะครับ อันนี้ก็เป็นรูถ่ายนะครับ ก็ลูกบล็อกเบอร์ 24 เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นรูเติมนะครับ ก่อนถ่ายก็ต้อง ถอด การ์ดกันเกียร์สโลนะครับ แล้วก็ ใช้ลูกบล็อกถอดได้เลยครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าสีน้ำมันจะดำเหมือนกับเฟืองท้ายทั้งหน้าทั้งหลังหรือเปล่านะครับ เอาน็อตฝั่งรูเติม ออกมาก่อนนะครับถ้ามีน้ำมันไหลมาแบบนี้ก็คือน้ำมันอยู่ใน เกณฑ์ปกตินะครับ ก็สี ก็ค่อนข้าง ออกน้ำตาลไหม้นะครับ ก็สีไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับ ก็รอสักพักนะครับ ให้น้ำมันหยุดไหลนะครับ แล้วค่อยขันน็อตให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยใช้น้ำมันเติมเข้าไปนะครับ ชุดเกียร์ทรานเฟอร์นะครับ ก็ใช้น้ำมัน 1.1 ลิตรนะครับ ใช้เป็น GL4 หรือ GL5 ก็ได้นะครับ ที่ความหนืด 75W90 นะครับ แต่อันนี้ผมใช้เบอร์เดียวกับเฟืองท้ายลูกหน้าลูกหลังเลยครับ เป็น 80W90 นะครับ ก็เหลือ 1 ลิตรสุดท้ายพอดีนะครับ ก็คือ 6 ลิตรใช้ได้พอดีนะครับ สำหรับ โตโยต้า ไทเกอร์ D4D 3.0 4 Wheel Drive นะครับ ใช้ทั้งหมด 6 ลิตรนะครับ ก็ระหว่าง รอน้ำมันเก่าออกให้หมดนะครับ ก็ ทำการอัดจระบีเพลากลาง แล้วก็จุดอัดจระบีต่างๆนะครับสำหรับรถเก่านะครับจำเป็นมากนะครับ นี่นะครับจุดอัดก็ในรูปที่มีวงกลมสีแดงนี้นะครับ บางจุดที่จะบีอัดไม่เข้านะครับ บางทีต้องสังเกตให้ดีนะครับ บางทีอาจจะเป็นที่ น็อตอัดจระบีมันเสียนะครับ ก็ซื้อมาเปลี่ยนได้ครับ ตัวไม่กี่บาทครับ ครับ ระหว่างนี้ก็เติมน้ำมัน เกียร์สโลเข้าไปนะครับ ใช้ 1.1 ลิตรนะครับ หรือว่าง่ายๆก็เติมพอล้นรูน็อตฝั่งรูเติมนะครับ <coughs> โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ คราวนี้เราก็มาที่เกียร์หลักกันนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สำหรับรถรุ่นนี้ ครับ ตอนนี้ยังอัดจระบีอยู่ ก็พยายามอัดจนว่าจะบีล้นมาตรงที่กากบาทได้เลยนะครับ โอเค เนี่ยครับ คือจุดถ่ายเกียร์ออโต้นะครับ สีดำเหมือนกันครับ ถ้าน้ำมันใหม่ๆนี่สีมันจะเป็นสีแดงสวยนะครับ อันนี้ค่อนข้างดำเลยนะครับ ก็ เวลาเพื่อนๆทำการเปลี่ยนถ่ายนะครับ ถ้า ให้ชัวร์นะครับ ก็ควรจะ ตวงน้ำมันเกียร์ออโต้เก่าที่ออกมาด้วยนะครับ ว่าออกมากี่ลิตรนะครับ จะทำให้เราเติมน้ำมันใหม่เข้าไปได้ง่ายนะครับ แล้วก็ชัวร์ด้วยครับ อันนี้ในคลิปไม่ได้ตวงนะครับ รอให้ไหลออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็ไม่เกิน 4 ลิตรอยู่แล้วนะครับ ถ้าทำการถ่ายแบบนี้ อย่างคันนี้นะครับ ก็ออกมาประมาณ 3 ลิตรนะครับ เมื่อน้ำมันเกียร์ออโต้หยุดไหลนะครับ เราก็ ทำการเติมที่ จุด เช็คระดับน้ำมันเกียร์ออโต้นะครับ อยู่ด้านหน้าเครื่องนะครับ อยู่ตรงหลังกรองอากาศเนี่ยนะครับ เป็น สายวัดระดับน้ำมันคล้ายๆกับก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับอย่างนี้นะครับช่างดึงออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับก็มี รายละเอียดระบุอยู่นะครับว่าใช้น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เกรดไหนอะไรยังไงนะครับ นี่นะครับ ที่ก้านวัด ระดับน้ำมันเกียร์ออโต้นะครับ จะระบุไว้เลยนะครับว่าใช้เป็น Type TIV นะครับ ตามมาตรฐานของ โตโยต้า นะครับ ครับเห็นไหมครับ ก็ เห็นอยู่นะครับ Type TIV นะครับ ระบุไว้เลยนะครับ นี่ชัดไหมครับ TIV นะครับ ก็เพื่อนๆต้องซื้อน้ำมันเกียร์ออโต้มาให้ถูกชนิดถูกเกรดด้วยนะครับ นี่นะครับก็ใช้สายยาง ไปต่อกับ รูเช็คระดับน้ำมันเกียร์นะครับ แล้วก็ ค่อยๆเติมไปนะครับ ระหว่างเติมเราก็ พยายามวัดระดับไปเรื่อยๆนะครับ อย่าให้ มากไปก็ไม่ดีนะครับ ให้อยู่ในระดับของก้านวัดที่ระบุไว้นะครับ สำหรับคันนี้ก็เติมไปทั้งหมดประมาณ3ลิตรนะครับ ก็ ถ้าให้ชัวร์นะครับ ก็คือเพื่อนๆควรจะเติมควรจะ ตวงน้ำมันเก่าออกที่ออกมาด้วยนะครับ จะง่ายเวลาเติมนะครับ แล้วก็ ชัวร์ที่สุดด้วยนะครับ นี่นะครับก็คอยเช็คระดับน้ำมันเกียร์ออโต้ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับติดก้านวัดขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยนะครับก็คือในสีแดงนะครับ ก็คือระดับน้ำมันเกียร์นะครับ เมื่อเติมน้ำมันเกียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องเช็คระดับน้ำมันเกียร์นะครับ เมื่อเครื่องเย็นนะครับ ให้อยู่ในวงกลมสีฟ้านะครับ ที่เขียนว่าคูลนะครับ ขณะเครื่องเย็นนะครับ ระดับน้ำมันเกียร์ต้องอยู่ในกึ่งกลางของคำว่าคูลนี่นะครับ และเมื่อเครื่องร้อนนะครับ ระดับน้ำมันเกียร์จะอยู่ในวงกลมสีแดงนะครับ ที่เขียนว่าฮอตนะครับ โอเคครับ แล้วก็นี่คือชุดน้ำมันที่ซื้อมานะครับ ทั้งหมด 1,890 บาทนะครับ สั่งจาก Lazada นะครับ นี่ครับแถมท้ายคลิปนะครับ พาไปลุยกันมา ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณ อูโนตการาดด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็เครื่องมือ ให้ใช้งานนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ก็ถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังหา วิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือดูแลรถ ด้วยตัวเองนะครับ ก็ทำได้ไม่ยากนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะนำไปใช้ประโยชน์กันได้บ้างนะครับ ขอบคุณมากๆครับ